สวัสดีพี่น้องชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาดู รถเครื่องเสียงมินินะครับ แบบเป็นรถบ้านๆนะครับ ทำโดย เยาวชนนะครับ แสงอรุณมิวสิก บริการเครื่องเสียงรถแห่กลางแจ้ง ทุกชนิดนะครับ เดี๋ยวพามาดู
เลยมันติดต่อมันแก้มาเลยหรอไม่เออ ต่อทำไมบ้าง ตัวต่อทำไมหรอ
เอา
เจ็บไป นี่เลยจะเป็นมันตัดมองเลยนี่หรอ
อาจารย์แซม อ้าวสวัสดีสวัสดีหน่อยสวัสดีเอฟซี
อ๋อ สวัสดีครับ
นี่ครับคือโฉมใหม่ของรถแห่มินิบ้านๆนะครับ
ราคากันเองครับราคากันเองครับ
เพิ่งเพิ่งทำมาใหม่เลยคันนี้ เอา
ยังไม่ยังไม่เสร็จเลยครับ
เป็นรถแห่ ซาวเนาะแสดงสดด้วยต่อไป
ครับแห่ซาวแห่สดเหมือนกันครับ
อืม ทำมานานยังนี่คันนี้
ทำใหม่นี่ยังไม่ถึงเดือนเลยครับ
เพิ่งทำใหม่โอ้โหนี่ครับไม่ได้เชนขึ้นมาใหม่แล้วคันเก่า
ตัดทิ้งแล้ว
เอ่อตัวนี้เป็นคัสซีอะไรเนี่ย
นิสสัน
ของนิสสัน แล้วคัสซีนิสสันนี่ เสริมเพลาไหม
ฮะ
เสริมเพลาด้วยไหมนี่
เพิ่มครับ
กี่เพลา
สองสอง
โอ้สองเลยนะ
เราลอยข้างหน้ากับเพลาเดิมข้างหลัง
เพลาลอยข้างหน้าเพลาหลังเพลาเดิมครับนี่ ไอ้ข้างหลังนี่คืออะไรเนี่ย
ปั่นไฟปั่นไฟ
ดูไหมครับอ่าเครื่องปั่นไฟก
ครับผีม
โลนี่
สิบสองครับ
สิบสองกิโลนะโอ
สองกิโล้
เสียงอิ่มๆเลยครับ แสงอรุณมิวสิก โอ้โหไฟท้าย แม่ เอาเดี๋ยวไปดูด้านหน้าหน่อย
ครับผมครับผม
เอาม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 าแนะนำหน่อย
อะไรนะ
อาจารย์แซม
นี่ครับรอ
โอ้นี่ใช่ไหมล้อที่ว่าสองเพลานี่นะนี่ครับ นี่ โอ้ สูงสูงจากพื้นถนนนี่
รถเทใส่ย่อ
ฮะ
รถเทใส่ย่อ
ยกขึ้นได้ไหมยกได้ไหม โอ้ มาดูด้านหน้าครับ
ด้านในไม่มีขวดเบียร์ครับ
ด้านด้านหน้ามีช้างด้วย นี่ครับ
ไปต่อยูทูบเลย
ด้านหน้าโอ
นี่จะพาจะพาครับจะพา
้ นี่เจ้าภาพครับผมเจ้าภาพ อ๋อถูกใจครับพี่น้องชาวบุรีรัมย์นะครับ นี่ครับรถเป็นรถแห่บ้านๆขยายเพิ่มจาก เป็นเท่าไหร่ข้างหน้า
สองเมตรสี่สิบ
สองเมตรสี่สิบและยาวล่ะ ยาวประมาณ
ยาว
ห้าเมตร
สม่ำเกินเกิน
หกเนาะ
มาเราแล้วนู่นเลย
อ๋อนี่ครับ เอ่อหัวใจนะครับใช้เครื่องยนต์คูโบต้า รุ่นใหม่เลย แซด ที ร้อยสี่สิบโอ้โห นี่ถ้าใส่เครื่องยนต์นี่โอ้โหวิ่งนะ
มันชอบ
ชอบแบบเครื่องนี้เนาะ
เออมันชอบอะคุยกันมันชอบ
อืมแล้วถ้าเกิดลูกค้าติดต่องานไกลๆล่ะ ไปล่วงหน้าเลยบ่
ก็ไปก่อนเวลาไปก่อนเวลา
อ๋อแล้วจะแห่เจ้าบ่าวล่ะใช้เวลาเวลาแห่จากบ้านไปทำเวลาหน่อย
เออ
เครื่อง
มุดลึกเลยนะ
เอาร้อยสี่สิบทดโมเล่ให้มัน
ทดเลทดเครื่องกรอย
เฟืองให้มันเร็วก็สูสีกับรถ
เออ
เครื่องยนต์เลยครับอ่ะ นี่
เรียบเบ
อ่า
เบิร์น
ลำโพงใส่ใช้สูตรอะไร
สุดคิดเองครับทำเองครับ
สูตรเทอรัว
สุดเทโร เอส อาร์ เอส อาร์
เอส อาร์
เอส อาร์ หนึ่งหนึ่งแปดครับ
อ่าดอกอะไรนี่
แปดครับแปด
ดอกสิบแปดกี่ตู้นี่
หกตู้ครับ
หกตู้ดอกสิบแปดกี่ดอกตัวนี้
สิบสองดอกครับ
สิบสองดอกโอ้ สมพ่อแต่ว่าดังแรงแหละครับ ส่วนกลาง
ไม่ไม่มีแบรนด์ไม่มีแบรนด์ตู้ไม่มีแบรนด์
ตู้ไม่มีแบรนด์นะอ่า สูตรเองนี่ถ้าดังดีลูกค้าสนใจต่อไหมทำไหม
ไม่กล้าครับไม่กล้าไม่กล้าทำเลยครับ
โอ้โหดูครับ
ให้มันรอ
เสียงกลางนี่ใช้ของอะไร เอ็น พี
เอ็น พี ครับ
ดอกสิบสองปากโหลด
เอ เอ็นพี
ปากโหลดเนาะ
ตาโลเราทำเองครับ
โอ้ นี่ครับ อันนี้ดีไซน์เองเลยเนาะ
ทั้งวันเลยทำไมมันเลย
ไม่มี ไม่มีแบบมาจากอะไรความคิดเองสวยครับสวย มีมีจะทำอะไรต่อไหม
ก็เวทีสไลด์สไลด์ออกครับ
โอ้
นี่ครับนี่ทำแล้ว
เวทีสไลด์เหรอเอาเดี๋ยวมาดู
ตัดไปแล้วครับนี่
อ๋ออ๋ออ่ะแล้วเปิดไหมเปิดเปิดฝาไหม
ไม่เปิดกับพี่สไลด์ลิ้นจานลิ้นชักเลยมันลิ้นชัก
อ๋อเป็นเป็นเวที ออกมาเหมือนลิ้นชักเลยใช่ไหม
ครับ
โอ้โหจานแซมเนี่ยสุดยอดครับ นี่ ทำโครงทำพื้นนี่ครับ แล้วก็ทำอะไรอีกทีนี้ ทำลวดลายไหม
ก็เหลือทำลาย อันนี้สีอันนี้สีรองพื้นเหรอนี่
ลาย อ๋อนี่สีรองพื้นนะแสดงว่ารถนี่เพิ่งออกงานกี่งานแล้วเนี่ย
โอ้ได้หกงานเลยครับ
หกงานแล้วนะคันนี้
<laughs> ยังไม่เสร็จได้หกงาน
เออ สุดยอดครับ ฝีมือ อาจารย์แซม เอ่ออะไรนะอะไรนะ
แสงอรุณมิวสิก
แซม <laughs> อยู่บ้านอะไร
บ้านตะเกครับพระพชัยครับ
อำเภอพระพลาชัยครับ
อ๋อ
ยังไงก็ มาติดต่องานได้ครับนะ
ครับผม
พูดคุยราคากันได้ครับผมอย่าลืมค่าแนะนำด้วยนะ
ได้ครับ <laughs> ได้ครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวพาไปดูข้างในหน่อยว่ามันกว้างขนาดไหนไป
อ๋อ
โอ้โหป้ายแดงด้วยครับนี่
ไปเลยต้องไป
นี่ ก็คลิปก่อนก็ได้ฟังน้ำเสียงแล้วครับ นะ ฟังน้ำเสียง โอ้โหมีประตูเลยนะ นี่ครับนี่โอ้ยแจ๋วแจ๋ว นี่คือยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ
ยังครับยังครับ
ยังยัง
ยังไม่เสร็จครับ
เป็นบันได เดี๋ยวดูภายในครับว่า
ดูเลยครับดูเลย
โล่งขนาดไหนนะครับ
power คุมพลัง
โอ้นี่นี่ใช่ไหมที่ว่า
ครับ
ทำเป็นสองเพลา
ครับ
โอ้มีแหนบด้วย
ครับ
แบบนี้ก็นิ่มสิงั้นนะ
นิ่มครับนิ่มครับยังไม่ได้เสริมแนบหลังเนี่ย
บางคนนี่แหนบไม่มีเนาะมันแข็งอยู่เนาะแต่มีแหนบนี่โอ้โห
ครับ อันนี้ยังไม่ได้เสริมเลย
มาดูด้านบนครับนี่ ว่างเลยนักดนตรีนี่โอ้โหเล่นนั่งสบายเนาะ
มือ
ไม่ต้องรถไม่ต้องรถใหญ่แล้วเนาะ
โล่งมากเลย ใช่ครับเราไปแค่นี้เรา
นี่ครับบันไดขึ้น
เราต้องสบายตักไหนตักไหนด้วย
อ๋อเอ้า มาดูหัวใจหน่อย ใช้ power อะไรเนี่ย
อ๋อ
อ่า modify บ่
Modify ครับ
ขับเบส
Modify ครับเบสค่าละสองครับ
อ๋อข้างละสอง
ก็ ที ดี เค ขับ กลางข้างละสองครับ
ที ดี เค ขับกลาง
ครับ
ที ดี เค ระดับขับกลางโอ้ไม่ได้ใช้โอ้ใช้นนดิจิตอลนั่นหนึ่ง
ครับ ครับเป็นมามาร์นี่ครับ
mix อะ mix ใช้อนาล็อกใช่ไหม
มีการอนาล็อกครับแต่เขาเป็นดิจิตอลครับ
อ๋อ cross เป็นดิจิตอลทำไมไม่ใช้ mix ดิจิตอลด้วยอะ
งบงบไม่มี
งบไม่มี
ครับ
อ๋อเอา
เ
นี่ครับโอ้โหสวย
เริ่มคือตัวเราเต็ง เริ่มต้นรุย
เอ่อรถคันนี้เรียกว่านอนค่ำไหนนอนนั่นได้เลยครับนี่มีไฟมีอะไรคือออกงานได้เลยฮะ
ครับผม
นี่ ดูครับ เอ่อถ้า คนดูสนใจอยากจะทำนี่เลียนแบบได้ไหมนี่
ได้ครับได้ครับ
ไม่ได้หวงไม่หวงวิชานะ
ไม่ห่วงไม่ห่วงไม่มีลิขสิทธิ์ครับ ครับผม จัดหมด
<laughs> นี่ครับ โอ้โห นี่ก็ติดพัดลมติดอะไรก็แสดงสด
ได้เดินเลย มันจนเทิมกันนะมันเป็นกันนุ่งลงเลย
โอ้โหนี่ครับ
เคยเคยมีเตียบร้อยเลย แต่แต่เซิร์ฟมัน
อ๋อเน็บแต่สึกมุก
เจียบผม
อ่ะ
มันดูจนจบเตียบจับครับนี่ โอ้คนคนหนึ่งสนามหนึ่งคนหนึ่ง ยังไม่เต็มจริงเลยสติ๊กเกอร์
เออ ประมาณการนี่งบประมาณเท่าไหร่หลักแสนไหม
อันนี้อันนี้ทำใหม่เนี่ยเก้าหมื่นกว่าเลยครับ
ก็น่าจะหลักแสนนะคันคันหนึ่งนะ
ครับ ทำเองนี่เนี่ยมัดกระบวนเมือนจัง
เออ
เก้าหมื่นกว่า
โอ้โห
เฉพาะเดทั้งหมดเลย
เหล็กเหล็กตอนนี้ก็ราคา
มันเกี่ยวกับเครื่องสลีเนี่ยเลย
ราคาขึ้นนะเหล็กนะ
โอ้เดะไปนะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็ ยังยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่า
เอ
เหลือลวดลายเหลือสีสันนะครับ
ลายโต อีโตอะไร
เอ่อ
เก็บรายละเอียด
คงได้มีโอกาสได้เจอหลังจากที่ได้
ผมนี่
แต่งหน้าทาสี
<laughs>
นี่ครับ โอ้โห
เบียดหลังด้วยเบียดหลังอีเป็ดโดครับ
นะ อ๋อใส่เบสอีก
นี่ครับตรงนี้
ข้างหลังนี่นะ
ครับ
อ๋ออันนี้ยังไม่ใส่ใช่ไหม
ยังไม่ใส่ครับ
อืม
ทำเพอไปเลย
โอ้โหนี่คือ เอ่อเรียกว่า สุดยอด
ผลิตผลิต
<laughs> เออแสงอรุณมิวสิกนะครับ หรือว่าแสงแสงอรุณครับ เอาบ้านอะไร
บ้านตะเกครับ
บ้านตะแก
ตำบลโคกขมิ้นอำเภอพระพัชัยครับ
นี่ครับ
แสงอรุณมิวสิกครับ
มีงานที่ไหนก็เรียกไป
มีป้ายตามป้ายตามป้ายเลย
ใช้งานนะครับ
เปิดโทรตามป้ายเลย
เบอร์โทรก็ตามนี้เลยครับผมนะ โอ้โหเสียงนี่เนาะไม่ต้องพูดถึงนะ
ก็พอฟังได้ครับ
พอฟังได้นะ อืม นี่ครับนี่ทีมงานมากี่คนนี่
มาสองคน
โอ้แสดงว่าไอ้ที่มาใน เอฟ ซี ใช่ไหมที่อยู่เต็มเต็มเลย
ทีมงาน เอฟ ซี
<laughs> นี่ครับ ก็เป็นรถ ฝีมือคนไทยนะครับ ไม่แพ้ชาติ ไหนในโลกนะครับ ก็เป็นรถแห่มินินะครับ เป็นรถแห่ ขนาดเล็กนะครับ ต่อให้ยาวขึ้นมาก็ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม นี่ ออกแบบโดยเสี่ยแซม เสี่ยแซมซาวซิ่งนะครับ นี่ครับ ก็ สวยงามนะครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมครับผมกดติดตามกดแชร์ที่ช่อง YouTube อ่าเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์อีสานใต้วาไรตี้กันด้วยครับผม ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม กดติดตามตอนต่อไปครับผม รถแห่ของ เสี่ยแซมเสี่ยแซม แซมอรุณมิวสิคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye กันท่านนี้ครับผมขอบคุณมากครับ